กล้วยแบบไหนใช้บำรุงพืช แบบนี้กล้วยเน่า แบบนี้กล้วยยังไม่เน่า สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการทำปุ๋ยจากกล้วยนะครับ กล้วยแบบไหนที่พืชต้องการ และกล้วยแบบไหนที่คนต้องการนะครับ เดี๋ยวตามมาดูกล้วย2หวีกันเลยครับ กล้วย2หวีนี่นะครับ กล้วยแบบที่1กล้วยเน่ากล้วยเสีย ซึ่งเรากินไม่ได้เลยนะครับ แต่กล้วยแบบที่2หรือหวีที่2นี่นะครับ คนกินได้เราจะไม่ให้ต้นพืชนะครับ กล้วยแบบที่1กล้วยเน่ากล้วยเสียแบบนี้นะครับ จะมีธาตุอาหารที่จำเป็นมากเลยครับ และยังมีน้ำตาล ซึ่งต้นพืชต้องการนะครับ นอกจากคนจะกินได้แล้วนะครับ ต้นพืชก็กินได้ครับ แบบนี้คนกินไม่ได้ แบบนี้คนกินได้ แต่แบบนี้พืชต้องการ เราจะทำปุ๋ยจากกล้วยเน่ากล้วยเสียกันเลยครับ โดยการใส่ภาชนะนะครับ ถ้าเรามีกล้วยที่เป็นกล้วยเน่ากล้วยเสียมากขนาดไหนนะครับ เราก็ใช้ได้มากเลยครับ ใส่ลงในภาชนะเลยครับสำหรับกล้วยที่ดีแบบนี้เราจะเอาไว้กินเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราขยำเลยครับ ขยำทั้งเปลือกเลยครับ กล้วยที่เป็นกล้วยเน่ากล้วยเสียแบบนี้นะครับ จะขยำได้ง่ายเลยครับ และเละมาก และถ้าเกิดว่าใครกลัวมดนะครับ จะมาทำลายต้นพืชหรือแมลงศัตรูพืช จะเข้าทำลายต้นพืช เพราะว่ากล้วยมีความหวานจากน้ำตาลนะครับ เราจะมาใช้ตัวช่วยเป็นน้ำส้มสายชูนะครับ น้ำส้มสายชูช่วยในการไล่แมลงศัตรูพืชได้ดีมากกำจัดมดแมลงศัตรูพืชก็ได้นะครับ โดยการใช้น้ำส้มสายชูประมาณ1ช้อนโต๊ะ เทลงไปรวมกับกล้วยเลยครับ เสร็จแล้วเราขยำให้ทั้งสองอย่างนะครับ เข้ากันดีก่อนนะครับ และเราจะต้องมาใช้ร่วมกับน้ำเปล่าเพื่อทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชกันนะครับ โดยการใช้กล้วยและส่วนผสมของน้ำส้มสายชูนะครับ เทลงไปรวมกับน้ำเปล่าจำนวน 5-10 ลิตรนะครับ แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที เดี๋ยวเราจะนำไปบำรุงต้นพืชและแปลงผักกันนะครับ ถ้าอยากให้ต้นพืชงามไวนะครับ และติดดอกออกผลจำนวนมากแบบนี้นะครับ ลองใช้ปุ๋ยสูตรกล้วย ซึ่งผมแนะนำในวันนี้ได้เลยครับ โดยการลดราดไปที่ต้นพืชตอนช่วงเช้านะครับ ต้นพืชจะสดชื่นมาก และต้นพืชนะครับ จะได้รับปุ๋ยเต็มที่ ในการใช้ปุ๋ยสูตรกล้วยนะครับบำรุงต้นพืช เราจะใช้ทุกๆ 7 วันนะครับ หรือว่าถ้าใครมีเวลาหรือมีกล้วยสุกกล้วยเน่ากล้วยเสียนะครับ เราก็นำมาทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชได้ทุกระยะเลยครับ และคลิปนี้นะครับ ผมว่าท่านจะได้รับประโยชน์นะครับ จากวิธีการใช้กล้วย ซึ่งเราไม่ได้ใช้แล้วหรือเหลือใช้ภายในครัวเรือนนะครับนำมาทำปุ๋ยบำรุงต้นพืช และทำให้ต้นพืชได้งามแบบนี้ ติดดอกออกผลจำนวนมากเลยครับ ต้นพืชไม่งามและทรุดโทรมนะครับ ลองใช้ปุ๋ยสูตรนี้ลดราดอยู่เป็นประจำเลยครับ อีกไม่นานนะครับ ต้นพืชที่ทรุดโทรมหรือไม่งามไม่ติดดอกออกผลนะครับ จะกลับมาติดดอกและออกผลให้เราเห็นอยู่เป็นประจำเลยครับ ดอกไม้ประดับแบบนี้ จะติดดอกและออกผลแบบง่ายเลยครับ ลองใช้ปุ๋ยสูตรกล้วยนะครับลดราดอยู่เป็นประจำเลยครับ และคลิปนี้นะครับถ้าท่านไม่เข้าใจอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ดอกไม้ประดับจะติดดอกใหญ่ๆ และติดดอกออกผลจำนวนมากเลยครับ สวยงามอย่างยิ่งเลยครับ ลองใช้กันดูได้เลยครับ สูตรนี้เห็นผลไวเลยครับ ลดราดตอนช่วงเช้า นี่ครับ ผลลัพธ์จะเห็นอย่างไวต้นพืชติดดอกออกผลอย่างง่ายเลยครับ ถ้าอยากให้พืชงามติดดอกออกผลแบบนี้นะครับ ลองใช้ปุ๋ยสูตรกล้วย ซึ่งกล้วยเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ลดราดไปที่ต้นพืชเป็นประจำเลยครับ ปุ๋ยสูตรนี้ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชนะครับ และตัวเราเอง แต่ยังใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบ ไม้กินผล ไม้ยืนต้น ดอกไม้ประดับสวยๆแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ เห็นไหมครับ ติดดอกออกผลอย่างง่าย ติดดอกออกผลจำนวนมากเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีๆอยู่เป็นประจำนะครับ ได้ประโยชน์ประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนเราได้อีกหนึ่งทางนะครับ